เคยมีปัญหาเรื่องความรักอันเนื่องมาจาก เจ้ากรรมนายเวรเหรอคู่เนี้ย
อืม
ไปออกรายการรายการหนึ่งนานแล้วค่ะแล้วก็มีพี่ดูจิตสัมผัส
อืม
อืม
ครับ
เขาก็เคยเหมือนแบบทักมาอย่างเงี้ยค่ะว่าในอดีตชาติเราเคยสัญญากับผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ว่าจะรักกันทุกชาติไป แล้วก็แปลกว่าจะตอนแรกก็เอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่าแต่คือที่ผ่านมาก่อนจะเจอพี่บอลเนี่ยเป็นคนนี้ค่ะกุ้มก็แบบผิดหวังเรื่องความรักมาตลอด
อืม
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 เขาบอกเชื่อหรือเปล่าถ้าไม่เชื่อให้ไปไหว้พระที่อยุธยา
อืม
แล้วก็ไปไหว้แบบเขาเรียกว่าไปขอขมาขอเจ้ากรรมนายเวรว่าแบบขอเนื้อคู่ในอดีตชาติอะค่ะว่าขอให้เรามีคู่ได้
พอไหว้จบปุ๊บสาธุปุ๊บเจอเลยไหมคะ
ปั๊บ
ไม่เจอ
<laughs>
<laughs> ยังไม่เจอ
ยังเหรอ
ยังไม่เจอก่อนแต่ว่าก็ไม่มีใครเลยนะก็ยังไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนมาจีบตรงนั้นนี้แต่สุดท้ายอะเราก็มาเลือกคนเนี้ย
ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ 6 เดือนนะคุณอา
ไหว้ปุ๊บได้ปั๊บอะ ถือว่าเร็วแล้วเพราะว่าเป็นคนถัดมาเลยไง
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วเจอกันได้ยังไง
เจอกันจริงๆคือเมื่อก่อนน้องเขาก็อยู่ที่ไปภูเก็ตบ่อยเขาก็มีแฟนอยู่ภูเก็ตแล้วเรา
อืม
ด้วยผมทำธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ตครับผมก็ คือเราเป็นแฟนคลับน้องเขามานานแล้วแล้วพอเจอแล้วเราก็รู้สึกปลื้มว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ ดูจากในทีวีดูดุดุจังแต่พอ หลังทีวีอะไรดูเขาแบบ
ติ๊งตองอ่ะ
friendly ติงตองขึ้นไปร้องเพลงบ้างอะไรบ้างเราก็ติดตามเขามาตลอด
อืม
ก็แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เคยคุยกันครับ
เขาเรียกว่าเป็นติ่งอะค่ะ
เป็นติ่งดีกว่า
เป็นติ่งแฟนคลับคือพี่วันเนี่ย
เป็นแฟนคลับ
จากแฟนคลับเลยนะคะใช่
จากแฟนคลับมาเป็นแฟนคลับ
แฟนคลับที่ไม่คิดว่าจะมีทางเป็นไปได้เพราะมันก็ยากอะถ้าพูดถึงแล้วเราเป็นดารากับคนธรรมดาที่เป็นแค่คนที่ชื่นชอบเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
วันนึงจะมากลายเป็นแฟนกันได้แต่งงานกันนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วอะ
อืม
อืมจากแฟนคลับนะฮะ หลังจากนั้นก็บอกว่าคบกันนะฮะคบกันแล้วก็เหมือนว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในสเปคหรือเปล่า
ก็จริงๆก็ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งกว่าจะเป็นคนสเปคเราอะนะคะใช้ระยะเหมือนระยะเวลากันแล้วเราก็เหมือนแบบ
กำลังจะถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
ต้องพิสูจน์เขาหลายอย่างอะนึกออกไหมคะ
อืม
พิสูจน์ยังไงพี่อุ้มพิสูจน์เขายังไง
คื อเราอะก็กลัวเรื่องแบบแบดบอยนะดู character เขาดูแบบ bad boy มากแต่พอเรารู้จักเขาจริงๆอะเขาสุภาพอะ คือสุภาพเกินไปอะแล้วเราก็แบบแอบปะเนี่ยมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราเห็นไงคือมันก็เลยต้องพิสูจน์กันหน่อยอะค่ะ
อืม อืม โดยการ
มอมเหล้าเขา
เอาละ
เลิศ
ก็มอมให้แบบว่าให้นางเมาไปเลย
เพราะว่าเชื่อว่าถ้าเมาแล้วจะ
นิสัยมันจะออกมาตัวตนที่แท้จริงมันจะ
อืม
ตัวตนที่แท้จริง
ออกมาค่ะคนเราเมามันไม่มีสติไง แล้วเขาก็เมาจริงๆแต่ว่าเขาก็ไม่หลุดอ่ะคือก็ไม่มีอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความจริงอ่ะ
บอลรู้ตัวไหมตอนนั้นว่าเรากำลังถูกเขาพิสูจน์โดยการมอมเหล้า
ก็ ผมไม่ทราบว่าเขาจะพิสูจน์แต่ดูเหมือนเขาจะแกล้งก็คือให้เพื่อนทุกคนว่าพี่บอลต้องหมดแก้วกับเพื่อนอุ้มทุกคนนะคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับชน
ชน
เออ
แล้วเขาไม่ดื่มไวน์เขาแพ้ไวน์ไงนี่ก็ชนไวน์อย่างเดียวเลย
ก็
อืม
พอรู้ว่าจะ
รู้สึกดื่มไปคนเดียวเกือบ5ขวด
รู้
อืม
โอ้โหจริงเหรอ
ไวน์ครับ ใช่ครับโดนน้องเขาแกล้งแบบ
ตาบวมตาฉ่ำอ้วกแตก
ซึ่งไม่หลุดเลย
5 ขวด
ไม่หลุด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเราก็เลยแบบโอเคจุดนี้มันก็ทำให้เราเริ่มสานความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆค่ะ